เพื่อไทยสับ 8 ปีประยุทธ์ที่เสียเปล่า มือไม่ถึงในเรื่องการค้าระหว่างประเทศ ทำไทยเสียโอกาสมหาศาล เมื่อวันที่ 18 ธันวาคมที่ผ่านมา นางสาวจิราพร สินธุไพร สส.101 พรรคเพื่อไทย กล่าวถึงกรณีพลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี เดินทางไปร่วมการประชุมสุดยอดอาเซียนสหภาพยุโรปสมัยพิเศษ ณ กรุงบรัสเซลส์ ประเทศเบลเยียม ว่าแม้ในการประชุมครั้งนี้ไทยได้ลงนามในกรอบความตกลงความเป็นหุ้นส่วนและความร่วมมือรอบด้านระหว่างสหภาพยุโรปและรัฐสมาชิกกับราชอาณาจักรไทย ซึ่งอ้างว่าจะเป็นพื้นฐานที่นำไปสู่การจัดทำ FTA ไทยสหภาพยุโรป แต่ข้อเท็จจริงคือหากประเทศไทยยังบริหารโดยรัฐบาลพลเอกประยุทธ์การเจรจา FTA ไทยสหภาพยุโรปไม่มีทางจะสำเร็จได้อย่างที่กล่าวอ้างแน่นอน ไทยเริ่มเจรจาจัดทำ FTA ไทยสหภาพยุโรปในสมัยรัฐบาลนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตร อดีตนายกรัฐมนตรี แต่สหภาพยุโรปขอระงับการเจรจาในปี 2557 เนื่องจากมีการทำรัฐประหารโดยพลเอกประยุทธ์ ในขณะที่ประเทศสมาชิกอาเซียนอย่างสิงคโปร์และเวียดนามที่เริ่มการเจรจาในเวลาใกล้เคียงกับไทย สามารถเจรจาแล้วเสร็จและใช้ประโยชน์จาก FTA เรียบร้อยแล้ว ทำให้ไทยเสียโอกาสมหาศาล แม้ต่อมารัฐบาลพลเอกประยุทธ์จะใช้รัฐธรรมนูญปี 2560 สืบทอดอำนาจผ่านการเลือกตั้งที่ประชาชนตั้งข้อกังหามากมาย แต่ได้พิสูจน์ความด้อยประสิทธิภาพของพลเอกประยุทธ์ชัดเจนแล้ว เพราะหลังการเลือกตั้งผ่านไปเกือบ 4 ปีก็ยังไม่สามารถผลักดันการเจรจา FTA ไทยสหภาพยุโรปให้เกิดขึ้นได้ นอกจากนี้แทนที่รัฐบาลพลเอกประยุทธ์จะให้ความสำคัญกับการผลักดันการเจรจา FTA ไทยสหภาพยุโรปอย่างจริงจัง ซึ่งไทยจะสามารถเก็บเกี่ยวกับผลประโยชน์ได้มากกว่า แต่ตลอดหลายปีที่ผ่านมากลับไปทุ่มทรัพย์กำลังและงบประมาณไปกับความตกลง CPTPP ทั้งๆที่ไทยอาจได้ไม่คุ้มเสีย และมีเสียงคัดค้านอย่างหนักจากหลายฝ่ายจนสุดท้ายการเจรจาก็ยังไม่เกิดขึ้น การทำรัฐประหารของพลเอกประยุทธ์ทำให้ประเทศไทยเสียโอกาสมหาศาลในการแสวงหาผลประโยชน์ทางเศรษฐกิจในเวทีโลก ต้นทุนที่ประเทศต้องจ่ายให้กับความไร้ประสิทธิภาพของพลเอกประยุทธ์สูงเกินกว่าที่จะประเมินได้ จึงควรถอยให้รัฐบาลที่มีฝีมือเข้ามาบริหารประเทศแทน จิราพรกล่าว
ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ติดตามข่าวสารได้ที่ Around Thailand